เจิญเจ้า
เจิญคนที่ได้รับหมายเลข1ครับ1นาทีครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า น้องจะตอบว่า พระพุทธเจ้าเปิ้นได้พูดมาว่าร่างกายของเฮาสามารถเกิดมามีการเปลี่ยนแปลง มีการปรับปรุง มีการปรับปรุงปรับเปลี่ยน และมีการตั้งสมาธิทำจิตใจให้สงบ แล้วก็อยู่ในภายในร่างกายจะเปล่งประกายความงามออกมา ถ้าเมื่อเรามีความ สงบมีสมาธินะเจ้า ขอบคุณเจ้า
คำถามหมายเลข2นะเจ้า คำถามมีว่า ปัจจุบันนี้ถ้าจะบ่มีไผที่บ่เคยได้ยินคำว่าภาวะโลกฮ้อนแล้วนะเจ้า และถ้าหากว่าน้องคนนี้เนี่ยนะเจ้าเปิ่นได้รับการคัดเลือกเพื่อเป็นนางสาวเจียงใหม่ประจำปีนี้ น้องจะเจิญจวนเปื้อนๆที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยเฮือจะใดเพื่อช่วยกันลดปัญหาภาวะโลกฮ้อน และเป็นสิ่งที่ทำได้บ่ยากนะเจ้าแล้วก็เกิดผลได้ในทันทีขอฟังความคิดเห็นของสาวงามท่านนี้เตยเจ้า
เจ้าสำหรับน้องนะเจ้า ปัญหาเพราะว่าโลกร้อนเนี่ย เป็นที่ฮู้ดีว่าทุกคนต้องฮู้อยู่แล้วว่าปัจจุบันเนี่ยโลกของเฮามันฮ้อนขึ้นฮ้อนขึ้น แต่สำหรับตัวน้องแล้วน้องคิดว่ามันบ่ใช่แค่โลกฮ้อนอย่างเดียว จิตใจของคนเฮาปัจจุบันก็ฮ้อนขึ้นฮ้อนขึ้นตยจากการแข่งขันจาก หลาย ๆ อย่างที่โลกมันหมุนไป โลกของเฮาเนี่ยมันหมุนไวเหลือเกิน มีคนคนหนึ่งอู้กับน้องว่า เวยบอกว่าแต่ขอฮื้อจ้าฮื้อเป็น คนเฮาถ้าเกิดว่าจ้าลงก้าวหนึ่งเนี่ยเฮาจะมีสติที่จะคิดและก็จะทำอะไรอย่างสมเหตุสมผลและก็มั่นใจ น้องว่าการที่มีสติเนี่ยจะลดปัญหาโลกร้อนได้ในทัศนคติของน้อง ก็คือว่าทำให้ว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยเฮากึดก่อนว่า เอ๊ะมันมีผลกระทบต่อเฮาคนเดียวก่อสิ่งนั้นมันมีประโยชน์กับเฮาคนเดียวก่อถ้าสิ่งนั้นมันมีประโยชน์กับเฮาและกับคนรอบข้างของเฮาบอกว่าใครก็ตาม สิ่งเนี้ยมันทำให้โลกของเฮาบ่ฮ้อน สิ่งเนี้ยมันทำให้ใจให้ตัวของเฮาบ่ฮ้อน มันทำให้เฮารู้ว่าเฮาจะทำอย่างใดในชีวิตประจำวันบอกว่าจะเป็นต้นไม้ขยะการซื้อของจับจ่ายทุกอย่างการทำงาน หรือว่าการจะช่วยเหลือใครก็ตามเฮาทำอย่างมีสติ โลกของเฮาก็จะบ่ฮ้อนแน่ๆเจ้า ยินดีเจ้า
เจ้า ยินดีเจ้า และคำถามตี้ 3 นะเจ้า ถามว่า หากท่านได้ฮับตำแหน่งนางสาวเจียงใหม่ในปีนี้ และก็ได้ฮับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด คือเป็นผู้ตี้เกียมการรับรองกลุ่มรัฐมนตรีจากกลุ่มประเทศยุโรปนะเจ้า จะจัดกำหนดการเยี่ยมชมสถานที่สำคัญในจังหวัดเจียงใหม่ ฮือกับแขกบ้านแขกเมืองที่สำคัญกลุ่มนี้จะได้พ่อง ฮือเกิดความประทับใจภายในเวลา 1 วันเจ้า ขอฟังทัศนะเจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้า น้องจะฮื้อคำจำกัดความขอโทษค่ะน้องจะแนะนำนะคะ ชาวรัฐมนตรีนะคะนะเจ้า ว่าน้องจะแนะนำไปที่ดอยอินทนนท์เจ้า เพราะว่าเมืองเจียงใหม่เฮาเมืองเหนือของเฮานะเจ้า มันเป็นอากาศที่เย็น แล้วก็บ่มีที่ไหนโตยนะเจ้า แล้วช่วงเย็นช่วงอากาศหนาวเนี่ยนะเจ้า จะช่วยฮื้อทำฮื้อคณะรัฐมนตรีท่านประทับใจเจ้า ยินดีเจ้า
เจ้าและมาถึงคำถามที่ 4 นะเจ้า นี่เป็นคำถามนะเจ้า เสน่ห์แห่งล้านนา มนตราแห่งอารยธรรม ธรรมชาติที่สมดุล ซึ่งเป็นแนวความคิดของการประกวดนางสาวเจียงใหม่ในปีนี้ ท่านคิดว่าอะหยังคือเสน่ห์แห่งล้านนาที่จะเป็นมนตราสะกดจิตใจของแขกผู้มาเยือนคือเกิดความทรงจำที่ดี ที่บ่สามารถหาได้จากที่อื่น และยะฮือผู้มาเยือนเหล่านั้นเปิ้นอยากจะปิกมาที่นี่แถมเตื้อหนึ่งเจ้า
สวัสดีเจ้าสำหรับเสน่ห์ของล้านนานะเจ้า จังหวัดเจียงใหม่ก็ได้จื้ออยู่แล้วว่าเป็นเมืองที่เป็นจังหวัดที่อ่อนหวาน มีความเรียบร้อย มีมารยาทที่ดี เปิงก็เป็นแม่ยิงล้านนา และแหมอย่างหนึ่งนะเจ้า มนต์เสน่ห์แห่งมนตรา ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคนเฮาเนี่ยนะเจ้ามันมาจากจิตใจด้วยความที่เฮาแสดงออกมาเนี่ยมันจะมาจากจิตใจของตัวของเฮาเองว่าเฮากึดจะใดคิดอย่างใดถ้าเฮากึดดีทุกสิ่งจะออกมาเห็นอย่างชัดเจนนะเจ้า
ในวโรกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระชนมายุครบ 80 พรรษาในปีนี้ ซึ่งเป็นเหตุผลที่กองประกวดก็ได้นำผู้ประกวดนางสาวเชียงใหม่กู้คน ไปเยี่ยมชมศูนย์พัฒนาการศึกษาห้วยห้องไคร้และศูนย์การเฮียนฮู้เศรษฐกิจพอเพียงในช่วงของการเก็บตั๋วนะเจ้าเปิ้นถามว่าอะหยังคือแนวความคิดที่ท่านสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตบนพื้นฐานแห่งความพอเพียง ขอฟังความคิดของสาวงามท่านนี้เจ้า
สิ่งที่น้องจะนำไปใช้
บนหลักพื้นฐานความพอเพียง ก็คือก๋านพออยู่ พอกิ๋น พอประมาณ ตึงวันนี้เฮาฟุ่มเฟือยกั๋นนักขนาดเลยเจ้า น้องกึ๊ดว่าถ้าทุกคนอยู่อย่างพอเพียงต๋ามแนวพระราชดำรัส อยู่อย่างพอกิ๋น พอมี มีตะใดก็กิ๋นตะอั้น บ่ดีฟุ่มเฟือย ฟุ้มเฟ้อ เศรษฐกิจของบ้านเฮาจะดีขึ้นนักเลยเจ้า
ท่านผู้ชมก็ได้ รับฟังคำตอบคำถาม จากสาวห้าสาวงามเรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่วงนี้ขอพักสักครู่นะครับ
เจ้า
เพื่อจะให้คณะกรรมการได้รวบรวมคะแนนแหมสักกำเดี๋ยวเราปิกมาปะกันใหม่นะครับ ในช่วงที่ท่านจะได้พบกับการแสดงในชุดต่อไปนะครับ ขอพักสักกำก่อนครับ
จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย เป็นเหมือนราชธานีของอาณาจักรล้านนามา700กว่าปีแล้วนะครับ วิสัยทัศน์ของจังหวัดเชียงใหม่คือนครแห่งชีวิตและความมั่งคั่ง จังหวัดเชียงใหม่มีทรัพยากรทุกอย่างพร้อมมาก เป็นประตูของการค้าและการลงทุนสู่ระดับสากล เรามีวัฒนธรรมประเพณีที่เก่าแก่โดดเด่นมากเลย ประกอบกับมีวัฒนธรรมของชนเผ่าอีกหลายเผ่า ก็ทำให้จังหวัดเชียงใหม่นั้นน่ามาเที่ยว มีโครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือโครงการเกษตรในที่สูง ซึ่งได้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนจากการปลูกพืชยาเสพติดมาเป็นพืชเกษตร และเราก็สามารถปลูกพืชเมืองหนาวได้มาก ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้อง นักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ ขณะนี้ที่เชียงใหม่นั้นอากาศเย็นสบายมาก ทุกคนรอต้อนรับท่านอยู่ มีที่ท่องเที่ยวมากมาย มาก็สะดวกนะครับ มาโดยเครื่องบินรถไฟรถยนต์แล้วก็อาหารก็อร่อย ราคาก็เป็นกันเอง และชาวเชียงใหม่ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
กับการจัดงานฤดูหนาวและงานกาชาดของจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี 2551 จังหวัดเชียงใหม่ โดยท่านวิบูลย์สงวนธงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้ ให้บริษัทพรหมประทานเชียงใหม่จำกัดเป็นผู้รับสิทธิ์ จัดการประกวด ภายใต้แนวคิด เสน่ห์แห่งล้านนามนตราแห่งอารยธรรม ธรรมชาติที่สมดุล ซึ่งต้องการที่จะให้เวทีการประกวด นางสาวเชียงใหม่ ในงานฤดูหนาวและงานกาชาด ในปีนี้ ได้ นำเสนอ ความเป็นเชียงใหม่โดยเฉพาะยิ่ง ความงดงามของเชียงใหม่ ผ่านการประกวดนางสาวเชียงใหม่ที่แต่เดิมนั่นถือว่าเป็นเวทีที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีและก็มีคุณค่า มีความงดงามที่สร้างความภาคภูมิใจให้ชาวเชียงใหม่มายาวนาน เวทีการประกวดนางสาวเชียงใหม่ในปีนี้ จึงได้ พยายามที่จะให้ผู้เข้าประกวดทุกคนเนี่ยได้สะท้อนถึงความเป็น ตัวตน ความเป็นเชียงใหม่ในแง่มุมต่างๆ ภายใต้แนวคิดที่ได้เรียนก็คือเสน่ห์แห่งล้านนา มนตราแห่งอารยธรรม ธรรมชาติที่สมดุลครับ ก็ขอ ให้ทุกท่าน ได้มีความสุข ในการที่จะมาร่วมชม การประกวดนางสาวเชียงใหม่ ประจำปี 2551 ในงานฤดูหนาวและงานกาชาดจังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้ครับ
ผู้ที่ได้รับรางวัลนางงามรองอันดับ 4 ได้แก่หมายเลข 3 ครับนางสาวสุทธิดาแก้วรัตน์ครับ
เจ้าขอแสดงความยินดีตวยนะเจ้าและขอกราบเรียนเชิญท่านอัชราสงวนพงษ์นะเจ้าท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้มอบถ้วยและก็สายสะพายเจ้า ขอกราบขอบพระคุณนะเจ้า และนอกจากนี้นะเจ้าท่านกรรมการผู้จัดการบริษัทพรหมประทานเจียงใหม่จำกัดนะเจ้าคุณประยูรหานตนะสิริสกุลนะเจ้าผู้ได้รับสิทธิ์ในการจัดการประกวดบนเวทีอันทรงค่านี้นะเจ้าเดี๋ยวสักกำหนึ่งเปิ้นจะฮื้อเกียรติมอบเงินรางวัลมูลค่า 20,000 บาทแล้วก็แพ็กเกจ Wellness Spa นะเจ้ามูลค่า 100,000 บาทตัวนะเจ้า เจ้าข้าเจ้าขอกราบเรียนเชิญคุณประยูรหานตนะสิริสกุลเจ้า ขอแสดงความยินดีตวยนะเจ้า และแถมท่านหนึ่งนะเจ้าขาดเสียบ่ได้เลยข้าเจ้าขอกราบเรียนเชิญคุณพนอรแสงอาทิตย์เจ้าท่านกรรมการผู้จัดการบริษัท Make Up Technic International จำกัด MTI มอบคอร์สพื้นฐานและคอร์สธุรกิจการบันเทิงมูลค่า 50,000 บาทและเครื่องสำอางใช้ตลอดปี 2551 เลยนะเจ้ามูลค่า 50,000 บาทเจ้า ขอกราบขอบพระคุณเจ้า ขอกราบขอบพระคุณนะเจ้า
ครับ รางวัลต่อไปนะครับจะเป็นรางวัลนางงาม รองอันดับ3นะครับผู้ที่ได้ครองตำแหน่งรองอันดับ3นั้นได้แก่หมายเลข หมายเลข7ครับนางสาวมนัสยาจินเจ้าครับ
เจ้า ขอกราบเรียนเชิญท่านอัชราสงวนพงษ์ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้มอบถ้วยและสายสะพายเจ้า รองอันดับ3นะเจ้านางสาวมนัสยาจินเจ้าเจ้า และก็น้องมิ้นนะเจ้า นางสาวเจียงใหม่ปีที่แล้วก็มาช่วยมอบรางวัลตยและขอกราบเรียนเชิญนะเจ้าคุณประยูรหานตนะสิริสกุลนะเจ้ากรรมการผู้จัดการบริษัทพรหมประทานเชียงใหม่จำกัดมอบเงินรางวัลมูลค่า 20,000 บาทแพ็กเกจเวลเนสสปามูลค่า 100,000 บาทเจ้า ขอแสดงความยินดีตยนะเจ้า เจ้าและแถมท่านหนึ่งนะเจ้าขอกราบเรียนเชิญคุณพนอรแสงอาทิตย์เจ้าได้กรุณามอบคอร์สพื้นฐานนะเจ้าแล้วก็คอร์สธุรกิจการบันเทิงมูลค่า 50,000 บาทและเครื่องสำอางใจตลอดปีมูลค่า 50,000 บาทโดยนะเจ้าคุณพนอรแสงอาทิตย์ท่านกรรมการผู้จัดการบริษัทเมคอัพเทคนิคอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดก็ว่า MTI เจ้า